นโยอันว่า นยปัจจัยโหติย่อมลงภาวะกรรมเมสุในอาจภาวะและกรรมทั้งหลายสุเตนะด้วยสุอิติว่านโยจะอิติ ดังนี้ นโยอันว่านยปัจจัยโหติย่อมลงภาวะกรรมเมสุในภาวะและกรรมทั้งหลายสุเตนะด้วยสุอิติว่านโยจะอิติดังนี้ตัดบทครับ มีกี่บท สองบทนะนโยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัตมิตาสุตันติทัตตพังนโยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัตมิตังสุตันติทัตตพังนโยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทัง วิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง ตัวนี้ตามมานะ นโยอันว่านยปัจจัยและปัจจัยอื่นๆโหติย่อมลงภาวะกรรมเมสุ ในภาวะ และกรรมทั้งหลายก็คือความหมาย อัดนั่นเองนะอัดภาวะและ กรรมนะครับไปรอบหนึ่งนโยอันว่านยปัจจัยจะและปัจจัยอื่นๆโหติย่อมลงภาวะกรรมเมสุในภาวะและกรรมทั้งหลาย สูตรนี้เป็นปัจจยวิธิสูตรนะ เตยปัจจโยอันว่าเตยปัจจัย โหติย่อมลงภาวะกรรมเมสุในอัต ภาวะและ กรรมทั้งหลายจะสัทเทนะด้วยจะเพราะนั้นเวลา เราแปล ว่าอะไรครับแปลว่าปัจจัยอื่นๆนะ ปัจจัยอื่นๆ ไปรอบหนึ่ง เตยปัจจโยอันว่าเตยปัจจัยโหติย่อมลงจะสัทเทนะด้วยจะสับ นี่ ก็คือในอัตอะไรครับ ภาวะ และกรรมนั่นเองนะ มาดู คำอธิบายของอาจารย์นะ สูตรนี้กล่าวถึง การลงนัยปัจจัยนะครับซึ่งลงใน อัตภาวะและกรรมนะได้สองศาสนะ พร้อมทั้งกล่าว ถึงการลงตยปัจจัยด้วยจากศัพท์ในสูตรนี้ ต่อไปก็จะกล่าวถึง ฤจปัจจัยข้างหน้านะครับด้วยสูตรว่ารัมหาฤจ ต่อไปนั่นเอง ที ตยปัจจัยที่ลงด้วย จากศัพท์ในสูตรนี้นะ่ะ มีปรากฏใช้น้อยนะ นี่ เช่นยาตพังมาจากยาธาตยปัจจัยอันบุคคลพึงรู้ ทัตเถยัง มาจากทิสธาตยปัจจัยแปลว่าอันบุคคลพึงเห็น ปัตตยังมาจากปัตตธาตยปัจจัยแปลว่าอันบุคคลพึงถึง ก็ยก อุทาหรณ์ในพระบาลีนะครับในสังยุตตนิกายนะ เนี่ย ยาเตยัง ทัตเถยัง และปัตเตยัง แปลว่าควรรู้ควรเห็นควรไปถึงนะครับที่สุดแห่งโลก นะ ไม่สามารถไปถึงด้วยการเดินทางได้ไหม นั่นก็มีฌานนะครับ นะ ข้ามไปจักรวาลนู้นจักรวาลนี้แม้กระทั่ง กี่จักรวาลแล้วเป็นอนันตจักรวาล ยังไม่สุดเลยครับนะ เพราะฉะนั้น ก็เลยตายก่อนนะฤาษีนะ ฤาษีเขามีฤทธิ์นะอภิญญาเนี่ย ใช่ นี่เป็นไงล่ะ นี่ไงสังยุตตนิกายเนี่ย โลหิตตสูตรป่ะ ลืมเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยนี่ เคยอ่านอยู่นะครับ ดูทหารนี่นะ เขานำมาจากสังยุตตนิกายเนี่ย ก็เอาตรงนี้พอนะครับ ก็ยาเตยังทัตเถยังปัตเตยังนะแปลว่าควรรู้พึงเห็น แล้วก็ควรไปถึงนะ ส่วน วิทยังเนี่ยมาจากวิทัตธาตุตยปัจจัยเนี่ยแปลว่า อันบุคคลพึงยิงแล้ว มาจาก สุนสามชาดกนะ วิทยังมังอมัญญถะนะครับ ท่านสำคัญ เราว่า ควรถูกยิงนะครับ รัตเทยังนะครับมาจากรับพระธาตุตยปัจจัย อันบุคคลพึงได้รับนะ อุทานว่า รัตเทยังระพระเตมัจโจนะครับมาจากภูริทัตชาดกเนี่ย บุคคลย่อมได้สิ่งที่ควรได้รับนะ ก็มีการ สร้างคำศัพท์นะครับ โดยการแปลงตาของเตยะเป็นทะ ด้วยทะทะพะหิทะทาจะ หลังจากนั้น แปลง พระที่สุทธาตุเป็น ทะด้วยสูตรว่าหะจตุฐานะมันตานังโทเทครับ นอกเหนือจากนี้อีกมี ตัพยปัจจัย รวบรวมด้วยจากศัพท์ในสูตรนี้อีกไหม นี่ภูตคามะปาตพยตายะปา จิตติยังเป็นอบัติปาจิตติเพราะการทำลาย ภูตคามก็แบบภาคภูตคามนะครับ หรือตอนหนึ่งนะ ลงตัพยปัจจัยเหมือนกันนะครับ ตัพยปัจจัยนะแล้วก็เสร็จแล้วมี ลงตา ภาวะตัดทิศอีกทีหนึ่ง ชนรุ่นหลังนะครับย่อม อย่าถึงแล้วนะ ซึ่งการทำลาย ในเหล่าสัตว์นะครับก็คือทำปาณาติบาตนั่นเองนะ เพราะนั้น เขาก็มีรูปวิเคราะห์หลายอย่างนะตรงนี้เป็นกตุ ศาสนานะครับ วินาสติติปาตพโยนะผู้ทำลายชื่อว่า ปาตพยะนะมาจากปาธาตุในการทำลายแล้วก็ตพยะปัจจัยในอาจกตุ ศาสนาใช้เป็นปุริง เอกพจน์นะ ส่วน ตรงนี้ครับ วิเคราะห์ว่า ภูตคามานัง ปาตพโยภูตคามะปาตพโยนะครับผู้ทำลายภูตคามชื่อว่า ภูตคามะปาตพยะเป็น ชัตถิตปริสสมาธิที่มีอัตกรรมนะ แสดงลง ตาปัจจัยในอัตภาวะครับ ภูต คามะปาตพยสะภาโวภูตคามะปาตพยตาความเป็นผู้ทำลายภูตคามชื่อว่าภูตคามะปาตพยตานะเป็นภาวะตัดทิศทีหนึ่ง อย่างที่เราท่องอ่ะนะฟิวนะเห็นยัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดีนะ เราจะได้รู้ปัจจัยใช่ไหม ไม่เคยเจอได้ยังไงเนาะ เวลาแปลก็แปลอะไรภาคภูตคามใช่ป่ะ ภาคภูตคามนะครับ ตัวนี้เป็นศัพท์ที่ไหน เป็นศัพท์ที่ไหน
เป็น ศัพท์นามครับ
เนี่ย มันเป็นคุณศัพท์ป่ะ คุณสมบัติป่ะ ผู้ทำลายอ่ะ ใช่ไหมคุณสมบัตินะ เนี่ยเพราะฉะนั้นศัพท์ที่มาทำเป็นภาวะตัทธิมันต้องมี5อย่าง ชื่อ ก็ได้ใช่ไหม เนี่ย ตัวทัพพะก็ได้ ตัว คุณก็ได้ เป็นต้นเนี่ย ทีนี้ไม่มีอะไรนะ มาดูต่อนะครับ อิอาคโมอันว่าอิอักษรเป็นอาคมโหติย่อมลง คือลงอิอาคมมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เสร็จรูปศัพท์นะเพราะว่านัยปัจจัยเป็นอะไร เป็น พยัญชนะที่ปัจจัย เป็นพยัญชนะที่ปัจจัยนะครับ นะเพราะนั้น ลงอิอาคมรูปนี้นะ ส่วนรูปนี้ มันลงบ้างมันลงบ้างใช่ป่ะ ใช่ไหมปัตตพังอ่ะ อุทรนางอันว่าอุตาหรณ์ กรณังกาตาพัง กรณังอันว่าการกระทำกาตาพังชื่อว่า กาตพะนะ มันใช่ไหมฟิล ผมว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาจะแสดงสองรูปไง สองรูปคือ ภาวะกับ กรรม ดูนะครับตรงนี้นะ กรณังกาตพังวากริยัง ยาตพังนะ กรณังอันว่าการกระทำวาหรือว่า ว่าแล้วนะครับตรงนี้เป็นภาวะเห็นไหม นี่ กาตพังอันบุคคลพึงกระทำ การิยังชื่อว่า กริยะแสดงว่าตรงนี้เป็นรูปกรรมเนี่ย ทำไมไม่ใส่อิติล่ะ ทำไมไม่ใส่อิติมาล่ะ ทำไมไม่ใส่อิติมาล่ะ
เป็นกลุ่มเดียวกันมันเป็นกลุ่มของ
ไม่เพราะว่าเรา ท่านไม่เขียนเฉยๆ ที่จริงต้องใส่มาใส่เพื่ออะไรครับเพื่อ ให้ปรากฏชัดว่ามันไม่ใช่ภาวะไง ใช่ไหมเพราะถ้าลักษณะนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่ใช่ไหม ภาวะน่ะ
อาจารย์ การณีการณียาการณีโยกับการโอยังเหมือนกันเลย
เดี๋ยว ผมไม่เถียงหรอกอย่าดู ก็คืออย่างนี้เขาต้องการแสดงสองรูป สองรูปก็คือกรณัง การิยังการกระทำชื่อว่า แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นกรรม ตรงนี้เป็นรูปสำเร็จครับ เห็นยังเนี่ย เฉลยแล้วดู เห็นยัง <laughs> ก็คือท่านเขียนรวมเลยแต่ทีนี้เดี๋ยวท่านจะบอกว่าทำไมถึงไม่ใส่มา ดูนะครับเพราะนั้นปาฐะตรงนี้นะ ปาฐะตรงนี้ครับกรณัง การิยังนะต้องแปลแบบนี้นะครับแล้วก็ กาตพันติการิยังมันแสดงเป็น สอง สาธารณะนะคือตรงนี้เป็นภาวะใช่ไหม ไม่ใส่ติตรงนี้ใส่ติมาก็เป็นกรรมะครับแต่รูปมัน เหมือนกันนะครับการิยังเนี่ยเป็นได้สอง สาธารณะแล้วตรงนี้รูปนี้นะแสดงเป็นสองสาธารณะนะครับ ต่อมานะครับ ยาเตยังตัวนี้ เป็นกรรมนะครับเป็นกรรม ก็วิเคราะห์ได้หลากหลาย ถ้าวิเคราะห์เป็น อาขยาก็ใช้เป็นยายะ เต ติใช่ไหม ย่อมถูกรู้ชื่อว่า ยาเต ยะนะครับ อ่ะลองแปลก่อนมาดูนี่ครับ ข้างต้นนะแสดงรูปวิเคราะห์ของกริยศัพท์ครับ ตรงนี้เป็นภาวะตรงนี้เป็นกรรมกรณังกริยังกรณังอันว่าการกระทำกริยังชื่อว่าการิยะตรงนี้เป็นภาวะ กาตพันติการิยังกิจอันบุคคลพึงกระทำ เพราะฉะนั้น การิยังชื่อว่าการิยะครับแปลว่าอันบุคคลพึง กระทำดังนั้น คำว่าการนังการิยังจัดเป็นรูปวิเคราะห์ ภาวะสาธนะส่วนกตพังวาการิยังเนี่ยจะเป็นรูปวิเคราะห์ของ กรรมสายนะนี่ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้แต่ง ถ้า ท่านประกอบอิติศัพท์เข้ามาเนี่ยในประโยคว่า กาตพันติการิยังอ่ะมันก็จะทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นนะใช่ไหมว่ามันเป็นกรรมะ สาธนะใช่ไหมแต่ทีนี้ต้นฉบับเนี่ย เขาไม่มีประกอบไว้ครับ จึงคงเอาไว้ตามต้นฉบับเรานั่นเอง มันเป็นที่ต้นฉบับนะฟิลนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ยังไงไม่เกี่ยวนะ เถียงนะมันเถียงนะ สรุปแล้วคือเป็นที่ต้นฉบับที่จริงสมควรใส่ไหม ถ้าใส่ปุ๊บชัดเจนทันทีครับ กรรมสัทนะเนี่ย ส่วน ยาเตยังเนี่ยที่ยกเป็นทหรนะ ถ้าใช้อาขยาตก็มีรูปเป็น ยายเตติยาเตยังถ้าใช้กิจก็เป็น ยาตพันติ ยาเตยังครับ ใช้ อนิยะก็เป็น อนิยะ ยาไปเป็นชาใช่ไหม ชานิยันติ ยาเตยัง ตัวนี้เขาแนะนำว่าให้ใส่ อันตศัพท์นะที่เป็นได้สองลิงครับปรุงลิงกับนะปรุงสกลิงก็ได้นะไม่เป็นประธานครับ เขาเลยแปลว่าอันตังอันว่าที่สุดของโลกนะบุคคลนะอันบุคคลยาตพังพึงรู้ได้อิติเพราะเหตุนั้น ยาเตยังชื่อว่ายาเตยะนะ ก็แสดงเป็น สัพพทวิคหะกับอสัพพทวิคหะให้ดู ผมบอกแล้วถ้า ไม่อาศัยมัญชลีเนี่ย เนื้อหามันนิดเดียวนะ ฟิล ทีนี้อาศัยมัญชลีก็ได้เนื้อหาแล้วแต่ว่าไปเนี้ยแหละ แต่ว่าจบแน่นอนครับอาทิตย์หน้านะ แน่นอนครับ พรุ่งนี้ไม่เรียนขจนะสังเขปนะ ดูการหรือยังนะ ถ้าการหรือยัง เป็นภาวะนี่ก็ ไม่ใช่เป็นกริยาคุมภาคนะ แต่ถ้าเป็น กรรมะนี่คุมภาคได้ไหม นัยยะปัจจัยอ่ะ ได้ไหม ได้นะ การเรียงว่าการกระทำไง หรือว่าเป็นคุมภาคก็ อันบุคคลพึงกระทำนะครับเอาตัวนี้วิเคราะห์เป็น กรรมรูปกรรมสาธารณะนะ น้ำปรุงสังกะลึงอ่ะ ภาวะเป็นน้ำปรุง แต่ทีนี้อ่ะ มันก็ต้องมาดูอีกนะ ใช่แล้ว นั่นไหนนะ อ๋อ38นี่ อ่ะบริกรรมครับ กาตพันติการิยังกาตปันติการิยังกาตปันติการิยังกาตพังอันบุคคลพึงกระทำอิติเพราะเหตุนั้นการิยังชื่อว่าการิยะแปลว่าอันบุคคลพึงกระทำกาตปันติการิยังศัพท์เดิมคือการะการะเนในการกระทำตั้งการะชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตโวรบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกาสารสะกัตตพังพึงถูกกระทำอิติอัเถในอันนี้โรงนายปัจจัยหลังธาตุในอัตกรรมด้วยนโยจะ ลงนายปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาทโยเตการิกาตั้งนายปัจจัยชื่อกิจจะด้วยเตกิจจาตั้งนายปัจจัยเพียงดังการิตาปัจจัยด้วยการิตังวิญญาณานุพันโทโรบนาอนุพันธ์ด้วยการิตานังโนโรปะแยกเพียงนากาออกจากสระอาด้วยปุพพมโทติตามสารังสาเรนวิโยชเยเพราะการิตาปัจจัยวุฒิอาเป็นอาด้วยอาสังโยคันตสาวุฒิการิเตเพราะพยานที่ปัจจัยลงอีอาคมด้วยยะถาคามามิกาโร นำเยนะเป็นประกอบกับสระด้วยนะเยรังยุเตตั้งการิยาเป็นนามด้วยจะสับในตติตาสมาสักกิตกานามังวาตเวตุนาติสุจะหลังการิยาลงสีธรรมาวิภัตด้วยริงกเตตมาหลังจากอาการะแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกเพนายะออกจากสระด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสเรนวิโยชเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพยาติมหิสระโลเปตุปกตินำเมนายะประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตสาเรรูปเป็นการิยังแปลว่าพึงถูกกระทำ ถ้าเป็นกริยาก็เป็นได้สามเรื่องนะ คอยตามตัวที่เขาระบุถึงครับ เหนื่อย มาดูต่อนะ ส่วน ยาเตยยังเนี่ย ก็ทำไม่ยากนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ เนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ใช่ ใช่ลงสำเร็จเลยไม่ค่อยมีใช้ด้วย ในรูปสิทธิเนี่ย ท่าน ไม่ค่อยพูดถึงครับ อาจารย์เลยไม่ นี่นะ ดูต่อนะครับ